สวนครับดีแท็กทารอน
หมูพี่หมูพี่
และมีหมูพีครับมาจาก
ได้รัว
หมูพี่โอ้
ด้านล่างครับตอนนี้ครับบวกกับตัวของชาวายอยู่ครับโอ้แล้วพยายามจะลง
โอ
skill เอเลสครับยิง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 ครับจับจับลำมาครับเอเลส
้ เออเอาว่ะ เอาละครับผมวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นวันที่ตื่นเต้นสำหรับผมมากเลยนะครับเพราะว่าผมกำลังจะดูไลฟ์นะครับผมการแข่งขันล่าสุดเลยนะครับผม AWC สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมของเกม RoV นั่นเองนะครับเป็นทีมของฝั่งทีมไทยนะครับผมเจอกับทีมไต้หวันนะครับผมทีมทารอนนะครับผมดีทารอนเจอกับทีม เอ็ม โอ พี นะครับก็ผมเนี่ยชอบเล่นนะครับผม RoV มากๆแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะครับผมแต่ว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมตัดสินนะครับผมซึ่งนะครับผมผมดูมาสักพักแล้วนะครับผมก็ดูตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับผมซูซีไปซูซีมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเผอิญว่ามัน best of seven ใช่ไหมครับผมแล้วตอนนี้มัน สามสาม แล้วแบบ ผมอยากจะเห็นสดๆนะครับผมผมอยากจะดูสดๆนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็ผมมองว่าเอ้ยทีมไทยเนี่ยมีโอกาสได้แชมป์โลกนะครับผมแล้วก็ผมชอบมากๆเลยนะครับผมผมมีกำลังใจมากๆเลยนะครับผมแล้วความที่ทีมไทยนะครับผมกำลังจะขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลกเนี่ยมันทำให้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับผมคราวนี้ผมก็จะดูสดๆไปพร้อมทุกท่านเลยนะครับผมไปลุ้นด้วยกันนะครับผมอ่ะไปนะครับ
ๆหาแน่ครับ
ปิดป้อมสู้กันด้วยนะครับ
น่า
คือดับดับมา
แล้วครับ
ดับมากับจับอย่างเดียวเลยเนี่ย
เนี่ย เอ้ยน่ารัก
คือส่วนตัวแล้วผมชอบทารอนมากเลยคือเหมือนกับว่าเขาวิธีการวิธีการเล่นเขาแปลกดีนะครับผม
น่ารักเอเลียสครับตื่นเต้น แล้วครับ
พกเป้มาทั้งชีวิตนะครับ
แล้วก็ความครีเอทีฟในการเล่นเขาเยอะนะครับ
ดูครับ เอาโฮลี่ซัมมเนอร์มาด้วย
เออ
เออข้าจะสู้ได้จริงมาสิมาสิ
มีตัวรักของผมด้วยนะครับผม อ่าเอเลียสเซนอายาเตะนะเออ
โอ้ยเล่นเยอะนะเล่นเยอะนะเล่นเยอะนะเอาใส่ไปครับเดี๋ยวก่อน
เออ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 
เข้ามาครับ skill มาทุกอย่างครับเพื่อที่จะเอาวิญญาณนกอันเดียว
อยากเห็นได้แชมป์มากเลย
ได้ไหมได้ไหม
เคยได้ยินว่าแบบเคยเข้ารอบชิงเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่เคยได้แชมป์นะ
ใครได้ครับ ดีใจเขาลดได้
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอโทษผมดูสี
อ่าไหลไหลไปนั่นใช่
โทนี่นะครับ ผมชอบผมชอบโทนี่เล่นมากเลยคือเขาเป็น roam ที่แบบกล้าได้กล้าเสียมากแล้วก็เล่นเล่นค่อนข้างจะแบบสไตล์เล่นเขาแบบชัดเจนอ่ะ
เป็นเดสเมทเอลนะสำหรับทาง อ่าเซน
ยื้อไงยื้อ
เหมือนรู้แล้วว่าตัวเกมนี้มันไม่ใช่เป็นเกมที่เขาต้องเล่นใส่อย่างเดียวนะคือแบบ
อ๋อเกมนี้ใช้หมู
อุ้ย
เขาต้องช่วงอเลเตอร์ยังไม่เสียเนาะก็ต้องเล่นหน่อยแล้ว
พีเนาะเออไม่ได้ใช้แฮปปี้เกมนี้ถูกหมูพี เออ
อเลสเตอร์ก่อนสีนี่น่ารักมากๆ
คือทีมทารอนเขาจะมีเขาจะมี jungle สองคนใช่ไหมเขาจะมีหมูพีกับ
โอ้แล้วดูครับเควิน เอาไม่ใช่ขออภัยเยคูครับ
อ่าแฮปปี้ใช่ไหมแฮปปี้นี่เล่นเป็นแบบแนวแทงๆ
ยืนคุยกับแพงเลยฮะ
ไม่เอาอ่ะไม่คุยด้วยเลย
นะหมูพีนี่ใส่อย่างเดียวได้อย่างเดียว
เราจะไม่โอแพงแน่นอน
<laughs> ทำให้การเล่นมันดูน่าสนใจนะครับผมแล้วก็สนุกมากเลยนะครับมันดูลุ้นดี
เลียกำแพงเลยครับผม
น่าจะปากหน้าดูแหละ
ถ้าคาเฟนี่กับคาเฟนี่กับไฮยาเตะนี่อืมคือส่วนตัวผมมองว่านะไฮยาเตะมันแบบว่า
เห็นแกเดีย เดินมาแบบไม่สนุก
อยากจะโดน
เก่งเก่งกับพวกที่แบบมันไหลอยู่แล้วนะมันจับตัวไฮ
เกิด
เฮ้ยเราเปลี่ยนสู้
ยาเตะยากอยู่แล้วนะ
ใช่
มันไม่ใช่ carry ขาตายเนาะ
ช้านะสำหรับ
สู้
ฝั่งล็อกเราไม่เอาไม่อยากสู้เหมือนกันแต่ยอมปล่อยให้หมูพีนะ
โอ้ยลุ้นมากเลยอะ <laughs> มันสามสามอ่ะเออ
ไปตรงกลางครับเมื่อกี้มีอะไรครับโทนี่ครับไปไล่ใส่เควินนะ
ตีกับเควินนะไอ้คู่นี้ตีให้ตายทั้งวันก็ไม่น่าตายอยู่แล้ว
แต่ patch นี้อย่างว่ามันเป็น patch ของแท้งอะเนาะว่ามันมีแบบ Expo Shield อะไรเงี้ยนะ
ก็ไม่เป็นไรครับโดนตัดก็ปกติแล้วส่งให้วันเดอร์ไปลาก buff เอา
คือปกติผมเข้าใจว่านะครับผมทีมที่แบบว่าเขาน่าจะเข้ามาลึกๆก็จะเป็นเวียดนามเนาะ
กะดักขากลับแต่เขาอ้อมมาครับแหมไม่เล่นแม่น้ำแน่นอนนะลิโป้มันเก่งครับคุณผู้ชมครับนะ
ปีนี้ไม่ใช่นะ
อืม เอ้ย
ทำไมคุณตื่นเต้นเลย
ใช่ครับตื่นเต้น
มันตื่นเต้นมาก
นะเกมการเดิมพันสูงนะฮะ
ใช่ครับผม
เกม high stake
คือที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยเงินรางวัลต่างกันครึ่งๆเลยนะเออ
ว่าลูกบ้าในเกมแบบนี้ผมว่ามันน่ากลัวครับโอ้ดูข้างบนไปดักฟอร์เรนครับโอ้แล้วลิโป้ครับเอ้าข้าง
กี่แสนเหรียญก็ไม่ได้ละ
เอาแล้วเลสตาเลียน
บน เออ
เฮ้ย
มาครับเอาแล้วเปิดจอเล็กด้วยครับดูยากเหลือเกินครับแต่ว่าพยายาม
จอเล็ก
โห
จะบวกครับสองต่อหนึ่งแต่พอเรนครับรับใส่คิวครับเลือกฟื้นฟูกลับมามาหาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่เปิดจอใหญ่วะ <laughs> โอ้
หาทำไปเอยๆ
นะรอไปเรื่อยๆ
คือผมดูอยู่ดูดูอยู่หลักๆกันสี่คนห้าคนเลย
นี่ครับ เลือดต่างๆแล้วต้องระวังครับและเซนกระโดดเข้ามาโอ้โหซึ่งซึ่งหน้าแล้วเพราะว่า skill จับของดีแท็กทารอนไม่มี
ดูว่ามันดูแต่ว่าแต่ละคนเล่นก็เล่นดุกันหมดนะครับ
ใช่ครับแล้วกะจะเล่นในป่าดีแท็กทารอนด้วย
โอ้โหลีลีเลียลีนะลีนะ
แต่ว่ายังดีก็หมูพีก็ยังได้ฟาร์มแต่ประเด็นคือบัตก็ได้ฟาร์มเหมือนกันนะก็จะเป็นกำไรของม็อบนะ
แต่ถ้าเกิดเทียบกันเทียบกัน
ตาม เล็กอยู่ประมาณสี่ร้อย
หมัดต่อหมัดแล้วเนี่ยผมมองว่าเอ่อทีมทารอนนี่แบบ
แต่ด้วยความที่ไปเดินนี่แหละอยากจะไปบังคับไฟเขาก็ไปเดินนะไปเดินก็ได้ฟาร์มน้อยกว่า
ตัวตัวตัวบางๆมันไม่ค่อยมีอ่ะบัตก็ไม่น่าจะได้ไหลแบบมันไหลก็อย่างมากก็สองตัวไม่ลีเลน่าก็ไฮยา
โดนตัดบัฟด้วยนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ม็อบควรประสงค์มากนะ
เตะแต่แบบสองตัวนี่มันมันหนีได้ทั้งสองตัว
ในขณะที่ทางดีแท็กทารอนต้องเล่นอีกฝั่งของ map นะครับ
บัตน่าจะเล่นยากบางเกมนี้
ใช่ครับแต่เลสครับ
ผมว่าเขาดับมาค่อนข้างจะดีนะคืออย่างว่าพอเกมพอเกมเป็นเกมสุดท้ายอะมันมัน
ไปมากกว่าเยอะเลย
แต่ว่าคาสมิก็ไม่ได้จนไงผมเลยมองว่าม็อบยังไงก็ดูจะโอเคกว่า
ทุกอย่างมัน reset หมดมันสามารถเลือกอะไรก็ได้แล้วมันก็ โอเคมันไม่กดดัน
เดินมากระโดดครับวัดใจแล้วว่าอยู่พุ่มไหน
แต่ทาร่ายืนให้อย่างนี้ก็ผมก็อุ่น
เฮ้ยเฮ้ยฟิกจับ
และลากมาได้หนึ่ง
ใจเอ้ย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 
อเล
ตัว
โอ้
กเตอร์ครับ
กำลังจะได้เวยๆครับนิดเดียวแล้วเก็บได้ครับ
โอ้ยสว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 ย
first blood ตกเป็นของโทนี่ครับเบรสออฟซัมชันของเควินครับพยายามจะเซฟแต่ไม่ทัน
เอ้ย อ๋อ
อ่าทำผิดอย่าเผลอนะครับจ่ายมาด้วยชีวิตของอเลกเตอร์ครับแล้วเล่นสูงต่อครับจะตัดบัฟต่อนะครับแต่อย่าลืมฟอร์เรนฟรีล่างอยู่นะครับ
โห บิง บิงบิงไปลากเลยดื้อๆ พลิกไปลากเลย ความน่ากลัวของล็อกซี่
ครับแล้วต้องส่ง เอ็น ที ซี ครับไป
แล้วผมเห็นหลายแมตช์มากเลยนะล็อกซี่แบบว่ามัน
คือแล้วก็มี late game แล้วต้นเกมเกิดก็แป๊บเดียว
เล่นอย่างเงี้ย ลำบากไม่รู้ทำไงอะโดนโดนดึงไปดื้อๆไง
ไม่ได้เท่าไหร่อย่างที่บอกไฮยาเตะเกมสู้รับ fighter ได้นะครับลิเดน่าก็รู้เหมือนกันว่ามัน
ใช่ครับ
late game มันเป็นยังไงนะ
อ้าวข้างล่างครับเป็น skill ใส่หมูพีครับจับมาจังหวะนี้กดตัวแข็ง
คือแล้ว เอ้ยเอ้า
เอ็นทีเอ็นซีครับไม่มี
แข็งอยู่แข็งอยู่
skill อะไรขวางครับได้แต่ยืนมองครับไม่รู้จะเข้าหรือจะออกดีครับ
เอ้ยโอ้โหช่วยไม่ได้
อ่าเหมือน
สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยตายจับปล่อยนะ
คือมันคือช่วยคือคือไปช่วยก็ไปลากเขาก็ถ้าเกิดว่าลากแล้วตี
ด้าน
พอเสีย
ที่ตายก็ตายเองอยู่ดีมันอยู่สองตัวแล้วล็อกซี่อยู่ตัวเดียว
ป้อมแล้วเขาจะไปซดเอ้ย set set wave อื่นนะ
อ่าซดหอมเลยซดเลย
คือคลิปโป้นี่ยืนยืนไม่ไหวอะแบบว่ามัน damage มันเร็วมาก
แล้วไดเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับเซนกำดาบมารอน่ากลัวมากครับ
เออโอ้มันโซนสูงมากเลยอะ
เออแล้วเคลียร์เคลียร์แบบ safe safe นะครับจับไหมล็อกซี่จับไหมเหมือน
เฮ้ย
จับหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโทนี่ครับเข้าไปกัน
ทำท่าจะจับ ไม่จับนะ
red buff
โหนี่ไล่
เพราะ
ให้กับหมูพีก่อน
สับเลย
เซนมีพื้นที่เยอะ
ใช่ครับ
อ้าว
กว่านะ
โอ้โดนโซนแตกเลย
แต่อย่างที่บอกแหละ หลักๆก็ป้อมกลางอะนะครับผมเออถ้าป้อมกลางแตกเนี่ยมีเรื่องแน่
เฮ้ยน่าชนกันเลย
จ้าเอ๋
คือเกมเนี้ยมัน
จับ
มันสบายที่ว่าทาร่ามันยังไงก็ยืนได้อะยืนข้างหน้าเล่นได้ได้ยืนได้อยู่แล้วเกมที่แล้วอะ
พอจับคอดาวก็ได้มังกรแน่ๆ
นั่นแหละ
เกมที่แล้วม็อบเล่นก็ทาร่ายืนโอ้โหไม่ ไม่ได้เข้าถึงแนวหลังเลยโซนอย่างเดียวคือผมมาชอบโทนี่มากเลยนะแบบเขาเล่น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 แบบ
ออกตัดพื้นชิ้นแรก จะสู้แล้วเหรอ นั่นเลยครับ
ซับแบบเขาเรียกว่าไงเขาเป็นคนเล่น role แบบก็ได้ก็เสียอยู่แล้วอะเดี๋ยวดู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 
เนี่ยออกมานี่คือตัดสินใจว่าจะสู้แล้วนะครับ
ใครจะเกี่ยวให้ก่อนจังหวะแรก
ดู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 เดินไม่สนใจใครอยู่พุ่มไม่อยู่พุ่มไม่รู้
ถ้า เอ็นทีจับไม่สวยนี่ โดนไหลได้
แล้วแบบทาร่าทาร่าลม patch นี้มันโหดไงมันแบบว่าเออ
ฟอร์เรนสู้นะรู้สึกฟอร์เรนเก็บเยอะเดกเกอร์
เอาแล้วครับต่างคนต่างถือดาบครับไม่คุยด้วยคำพูดครับโอ้
แม่งแบบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โหเวยครับ flicker มาจะจับแล้วเมื่อ้กี้แต่ไม่สำเร็จครับ
เอ้ย เอ้ยเอ ยโอ้
กระโดดนี้ออกไปได้ครับไอป๊อปโป
ระหว่างวันเดอร์กับระหว่างวันเดอร์กับทาร่านี่ผมให้ทาร่านะ
แต่ทารอนไกล
เซนครับ
<laughs> มันเล่นมันทำให้ทีมเล่นสบายกว่าถึงแบบถึงถึงเฮ้ยนั่นไง
เจอหน้าไอป๊อปโปกระโดดใส่ไอป๊อปโปก่อนเลยครับสำหรับเซนครับต้อง flicker ออกมาด้าน
โอ้เสียอันติครับ
โอ้
ซ้ายครับ
เฮ้ย
โหนี่
และเซนครับ
ข้างหลังครับ
อุ้ยโอ้โหเห็นนะพอ
ยังอยู่ในตำแหน่งที่สามารถกดดันได้ฮะ
โอ้นี่
พอบัส
และเดิน
เจ็บนะ
มันโดดเออโดดไอ
มาแล้วเซนครับกำลังจะเดินเข้าแล้วโท
ไอเลน่าแล้วฆ่าลำบากมัน
นะตรงเนี้ย
นี่ครับ
หนีได้
เลือดเหลือน้อยมากกด Steel Focus ครับและเห็นแล้วว่าไอป๊อปโปครับอยู่แถวๆนั้นไปล่าใส่ไอป๊อปโปครับและเก็บไอป๊อปโปได้โดยเซนครับและโทนี่ครับโดนเจคูครับยิงรูดมาเอเลสไม่กล้ายิงสวนครับเพราะข้างหลังเขาแน่น
เนี่ยโอ้โห หนีหนี เฮ้ยตายอยู่ดี โทนี่รัวๆเลย โอ้
โอ้เสียเหลี่ยมเลยครับกลายเป็นว่าตอนนี้ม็อบเป็นโอกาสดีนะครับในการเล่นกระทุ้งใส่ดีแท็กทารอนเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม พอป้อมแตกแล้วมันโอ้โห
อ้าวจับมาครับลงสกิลทุกอย่างครับและจะเก็บ
teamfight อ่าเรียบร้อย
เอ็นที
ไหนเอ็นพี
ซีใหม่สำเร็จครับ
ซีเฮ้ย
เอ็น ที ยังรอดไปแล้วหมูพีเข้ามาอยู่กลางวงตรงนี้ครับโอ้เอเลสยิงมาแต่ติดครับ
โอ้ มันตีเดียวอะโอ้โหรอดได้ไงวะ
stun ของ อเลสเตอร์นั่นแหละฮะ
น่ารำคาญมากครับ
โอ้โหใจแข็งมากเลยนะเมื่อกี้ไม่กดไอ้นี่ด้วยไม่กดแข็งด้วย
ไอ้ยเตะอาจจะเริ่มมีเงินแล้ว
ผมว่ามันเหลือติ่งเดียวเลยเมื่อกี้โอ้โหรอดได้ไงวะ
นี่ก็เริ่มพยายามจะตามป้อมขึ้นมาครับคือตอนนี้เสียเปรียบแค่เรื่องของพื้นที่นะครับไม่ได้ห่างขนาด
อืมเนี่ย บัตเตอร์ไฟไม่ไม่ไม่น่าจะค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันมันหนาแล้วตัววิ่งหนีทั้งนั้นเลยน่าจะบัตเตอร์ไฟ pick แรกเลยไหมน่าจะจำได้โอ้โหโหดมาก
ที่ว่าแหละ ม็อบน่ากลัวมากในเรื่องของการเล่นที่ถ้าเกิดว่า
มั่นใจมากบัตเตอร์ไฟ pick แรกเลย
ตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยอเลเตอร์จะเป็นฝ่ายที่เคี่ยนคนตั้งรับได้โหดมาก
แต่เกมระดับนี้เขาได้รู้กันอยู่แล้วนะมันเอ้ย
และเอ๋โอ้โหและจับ
นี่ฮะ
โอ้โห
ใส่ทุกอย่างครับกดตีโฟกัสไม่ขึ้นโอ้ไม่ทำดีแท็กทารอน
เฮ้ยโอ้ย ulti ไม่ทัน หมูพี่หมูพี่
แต่มีหมูพีครับมาจากด้านล่างครับตอนนี้ครับบวกกับตัวของคาวายอยู่ครับโอ้แล้วพยายามจะลง
หมูพี่โอ้ โอ
skill เอเลสครับยิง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 ครับจับจับมาแล้วลำมาครับเอ
้ เออเอาว่า
โอ
เลสเต็มสูบครับสว้ยงามครับเอเลส
โอ้โห
โอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหวิ่งหนี
และยิงดวลกับ้เยคูหนึ่งหนึ่งโอ้ข้างหลังตามต่อไม่ทันครับจะเอาป้อมกลางแต่เซนครับมาจังหวะนี้ต้องรีบถอยมาครับอย่าให้เลือดน้อยครับแล้วจะเอา
ปั่นสวยมากเลยปั่นไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ ไหนนะไอ้นั่นมันวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เอ็น ที เอ็น ซี ส่วนเอเลสครับไม่ได้ความสนใจ
อ่ะตายแล้วบัสเออ
จริงเหรอ
ยิงยิงเอเล
เอาตัวนี้
มันไอ้นี่ไม่ได้ละ
สมาครับหันขวาครับกดตัว
แข็ง
แต่ละตัวมันหนีนะเลยหรือมันจะไป
แข็งครับและสามวินาทีเอาแล้วหลอด
เอา
โดดแบบ
หมดครับยิง
เล่นเยอะ
พวกแบบ
สวนมาแล้วแซน
เล่นเยอะเอา
จะไปโดดนิปโป้จะไปโดดแบบทาร่ามัน
ตายเนี่ยครับเอาแล้วไม่ได้ปล่อยมังกรด้วยแล้วเวฟล่างกำลังดันมาครับของดีแท็กทารอน
มันไม่ได้อะเพราะว่ามัน มันโดดไปแล้วมันจะจบตรงนั้นอะใช่ไหม
เอาช็อตจะได้กำไรกลายเป็นเทกระจาดครับสำหรับทางด้านตัวของม็อบนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วจังหวะการรำของน้องเต้
เนี่ยครับ
ปั่นเป็นเบเบเลย
ครับเอเลสครับโอ้โหรอจังหวะ timing อย่างดีนะครับ เอาเลยครับม็อบที่คิดว่าตัวเองได้เปรียบอยู่นะครับไปเลยนะครับทำให้การเงินของ
โอ้ยเมื่อกี้สวยมากไหลเลยแต่มันดันไม่ทันเสียดายอะเสียไม่ป้อมยังไม่ยังไม่แตกเลยอืม
ฉีกขึ้นมา
กระเตื้องบอกเลยกระเตื้อง
แต่คือผมก็ใจได้นะว่าเข้าไปก็เข้าไปก็น่าจะมีปัญหา
เอาแล้วแล้วป้อมบนก็จะแตก ใช่ครับ
ไปเซตเวทบอมฮะ
อ๋อ
น่าจะไม่กันแล้วนะ
safe มากเลยเนี่ย safe เลยเนี่ย
ดูจากทรงแล้วน่าจะกันลำบากครับอาจจะกันปิดป้อมสักทีนึงไอ้เสียโทนี่บอกเสียเวลา
พี่ตีป้อมเป็น safe มากเลยเนี่ย คือกลัวเข้าไปแล้วแบบปิดป้อมมาสวน
เออ
เสียเวลานี่ฟาร์มดีกว่าตรงนั้นนะครับเพราะเดี๋ยวลิเลน่าลิเลน่ามีของอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมว่าดีแท็กทารอนจะได้เปรียบได้มากแล้วนะครับ
นี่หน้าเกมนี้ดุเหมือนกันนะของเร็วมากเลยอะ เฮ้ย ล้วงล้วง
โทนี่โทนี่
เฮ้ยโอ้โห
จะเอาไหมจะจับไหม
เอาไหมเอาไหมจับ
โอ้
จะจับไหม
ไม่จับจับไม่จับจับไม่จับครับเลือด
โทนี่อ่ะโทนี่อ่ะโอ้
จะ
ครึ่งหลอด
โห
เอาตายแล้วน่ะ
ครับกดอันติแล้วครับโทนี่โอ้และตัวของคาวายเข้ามาลึกมากครับดอกไม่โดนครับ
เอาเรื่องอ่ะเนี่ยคือมันมันโซนแบบ โทนี่โซนให้
โทนี่เลือดครึ่งหลอด
ให้ไอ้นี่เลยให้ skill
วัดใจจังเลยโคตร skill ไม่ถึง
โอ้แต่รับรับขนาดนั้นเลยก็ไอ้นี่มากแล้วเก่งมากนะเส้น
ใช่หนึ่งแท็ก
safe มากเลยอะเกมสุดท้ายเนาะเพราะอย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะเกม
ที่ดีของที่ว่า
RoV มันพลาดนิดเดียวมันก็คือบ้านแตกไปเลยอะมันแบบมันเสี่ยงไม่ได้อะ
พีด้วยเนาะไปดวลหนึ่งหนึ่งนี่คนที่ เจ็บอยู่นะครับ แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทางฝั่งแท็กทารอนมาเติมให้สวยด้วย
สดแบบสดสดเสี่ยงเสี่ยงไม่ได้สดไปก็ตาย
ไฟโทนี่ฮายาเตะลำนั่นแหละ
ตายตัวเดียวก็คือเขาดันจบเลยอะเกมมันเร็วมาก
อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ
แต่เอ็น ที เอ็น ซี ครับ
อ้าว
น่ากลัวมากครับ
ตายละคลิปดัน
เขาเล่นแบบ
ตีตีบ้านตีบ้านแรกกันไปครับสิ่งก่อสร้างด้านใน
หมูพี่หมูพี่อะหมูพี่เนียนอะ เฮ้ย
น่าจะปล่อยนะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
อืมไงก็ปล่อยอ่ะ
ปล่อยให้สุดครับ
จับจับ
เฮ้ย
อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ยัง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว โหเอ็นทีเอ็นซียืน ยืนไอ้นี่มาก เฮ้ยหมูพี่หมูพี่หมูพี่ หมูพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคูมาครับแต่ว่าตรงนี้
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่กลับว่ะ
บ้านแตกนะ
กำลังจะแตกครับแต่
อ่ะ
บ้านแตกนะ
ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีหมูพี
โอ้โหบิ๊กบิ๊กอ่ะ
สวย
ไปครับหมูพี
ย้ายกลับย้ายกลับ
เฮ้ย
ไปใหญ่
ย้ายกลับ
เฮ้ย
กลับครับใหญ่กลับครับไป
ย้ายกลับ
เฮ้ย
ครับตีครับหมูพี
ย้าย
เฮ้ย
ใหญ่กลับแล้วและดูครับเอเล
กลับย้ายกลับย้ายกลับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
สมันรำสูงครับและทำเต็มที่ครับและใหญ่กลับครับไปครับไปครับหมูพีใหญ่กลับใหญ่กลับตีบ้าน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 หมูพีตี
ตายหมดตายหมดนะเนี่ยแต่เฮ้ยบ้านแตกแล้วเนี่ยเออบ้านแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้
ตีตีอะไรตีอะไรตีอะไรคารอนกลายเป็นแชมป์ของเราครับแล้ววันกับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่แท็กทารอน
โอ้
บ้านและนี่คือแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งเวทีนานาชาติของเราดีแท็กทารอน
โห น้ำ น้ำตาคอเลยอ่ะ คือผมต้องบอกแบบนี้เลยว่าว่าโอ้โห คือเมื่อคืนเมื่อกี้ผมเสียวมากเลยที่ว่าเหมือนกับมันดีแท็กทารอนเนี่ยยังไงยังไงก็ตายหมดอยู่แล้วตรงนั้นนะสี่ตัวคือคือมันเป็นคือมันเป็น fight ห้า วี สี่ ใช่ไหมคราวนี้มันโอ้โหมันตายทีตัวทีตัวแต่พอแบบหมูพีดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยมันไม่ไม่มันไม่คนไปกันอ่ะมันดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยแล้วว่าจะ warp ไม่ไม่ให้ warp ไม่ให้ warp ไม่ให้ warp อ่ะโอ้โห <laughs> ลิเลน่านี่โอ้โหขวดใหญ่เลยนะไม่ให้ warp เลยแต่ก็เห็นแบบไม่จะ warp มันโดดโดด ulti ไปเลยจะตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ยตกลงตายหมดแต่ว่าบ้านแตกครับโอ้โห ผมว่าผมต้องผมต้องซื้อเสื้อโทนี่แล้วสักตัว <laughs> คือคือจังหวะแรกอะโทนี่แบบโอ้โหยืนยืนยืนจัดเลยคือแบบโอ้โหให้ทุกคนใส่ skill ให้หมดเลยอะแล้วทุกคนก็ลง skill ไปหมดแล้วอะแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตามมันก็แบบเกมมันก็มีเงินมีเงินที่ก็จะห่างกันระดับหนึ่งอะมีหมูพีไอ้นี่อยู่คนเดียวโอ้โหคือ เอ็ม วี พี อะต้องบอกเลยว่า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 ทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่าหมูพีจะดันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคงคุยกันแล้วแหละแล้วก็แบบโอ้โหตายหมดไม่ไม่สนใจคือยังไงก็ไม่ให้ warp อะตื่นตายไม่รู้ไม่ให้ warp อะไรอย่างเงี้ย คือผมผมแบบผมผมมีความสุขมากเลยคือแบบคือแบบเมื่อกี้เนี่ยคือเหมือนกับมันตกใจไงคือมัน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 ตายกันหมดอ่ะแล้วเหลือตัวเดียวอย่างเงี้ยผมแบบอุ้ยแต่แบบพอมาดูจอเล็กโอ้โหมันดันบ้านจบเลยนะสุดยอดนะครับผมก็ดีแท็กทารอนนะครับก็เอ่อตอนแรกเนี่ยผมผมผมดูทีมเบคอนไว้นะครับผมก็เบคอนก็ไปก่อนเลยอย่างเงี้ยก็เหลือเหลือแต่ทารอนนะครับก็มารู้ทีหลังแล้วนะครับว่า line up เนี่ยแต่ผมรู้จักโทนี่อยู่คนเดียวนะเพราะผมเคยดูเคยดู stream เขานะครับก็พอรู้จักกันหลายคนเออดูแต่ละคนมีการเล่นที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีการวางแผนที่แปลกๆกว่าชาวบ้าน <laughs> อย่างเมื่อกี้นะครับดันก็ไม่ดันอะไรก็ไม่ดันแล้วปล่อยบูพี่ไปดันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็แบบเออมันก็เออมันก็แปลกดีนะครับผมแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดดีนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ปกติมันจะ fight กันหลายๆรอบให้มันลุ้นๆนะไอ้นี่ไม่ลุ้นเลยอ่ะอันนี้คือแบบดันจบเลยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับดีใจกับทีมดีแท็กทารอนด้วยนะครับผมผมมีความสุขมากๆเลยนะครับที่ได้ดูเกมที่มันมันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ expect ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับตอนแรกเห็นตายสีแล้วใจแป้วหมดแล้วอะไรเงี้ยคือพูดอะไรไม่ออกนะครับผมก็ขอบคุณจริงนะครับผมที่เป็นตัวแทนทีมประเทศไทยนะครับแล้วก็ทำให้เกมเนี่ยมันดูมีความสุขมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยที่เล่นเกม RoV ก็จะได้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากทีมทารอนด้วยนะครับว่าเขา draft ยังไงเขาออกมาเป็นยังไงนะครับผมเขามีวิธีการเล่นของฮีโร่ตัวนั้นยังไงอะไรเงี้ยขอบคุณจริงเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยมีความสุขมากนะครับผมก็เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับผมชอบจริงนะครับก็นะครับถ้าทุกท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจ KhuiPhai ไงจะใครหลานะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ เค พี ขีด เค ยู ไอ พี เอช ไอ เค พี KhuiPhai นะครับผมใครมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ